พระราชาที่ได้รับฉายาว่าเป็นพ่อตาแห่งยุโรป พระเจ้าคริสเตียนที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ในพระราชวังแอมเอนบรอกของกรุงโคเปนเฮเกนในประเทศเดนมาร์ก ทรงเป็นพระโอรสองค์ที่ หก ของเจ้าชายฟรีดริชวิลเฮล์ม ดุกแห่งชเลสวิกฮอลสไตน์ซอนดาบัวกึงเบิร์ก เจ้าชายชาวเยอรมันเชื้อสายเดนมาร์ก กับเจ้าหญิงหลุยส์แคโรไลน์แห่งเฮสคาสเซิล เจ้าหญิงจากเขตดัชชีเลสวิกที่ปัจจุบันตั้งอยู่ในเยอรมันค่ะ ทรงจบการศึกษาจากสถาบันการทหารแห่งกรุงโคเปนเฮเกน และมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายคริสเตียนแห่งสเลวิกฮอลสไตน์ซอนดาบัวเบิร์กค่ะ เมื่อพระชนมายุได้ ยี่สิบสาม พรรษา ทรงได้ถูกมั่นหมายกับเจ้าหญิงหลุยส์ผู้เป็นลูกพี่ลูกน้อง ที่มีพระมารดาเป็นเจ้าหญิงชาร์ลอตแห่งเดนมาร์กในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ค่ะ ราชวงศ์เดนมาร์กที่ปกครองบัลลังก์โดยราชวงศ์โอเดนบวร์กได้ประสบปัญหาไร้รัชทายาทชายสืบทอดบัลลังก์ซึ่งปัญหาการสืบสันติวงศ์นี้นะคะ ทางคณะรัฐบาลเดนมาร์กและที่ปรึกษาจากอังกฤษ รัสเซีย เยอรมัน และฝรั่งเศสจึงมีความเห็นชอบเชิญเจ้าชายคริสเตียนขึ้นสืบทอดบัลลังก์ฐานะที่เป็นพญาติรุ่นเยาว์ที่มีความเป็นกลาง และเป็นหลานบุญธรรมของพระเจ้าเฟเดริกที่ หก แห่งเดนมาร์กค่ะ นอกจากนี้ทรงสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าคริสเตียนที่ สาม แห่งเดนมาร์กอีกด้วย พระเจ้าคริสเตียนที่ เก้า แห่งเดนมาร์กทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งหมด หก พระองค์ค่ะ ได้แก่ พระเจ้าเฟเดริกที่ แปด แห่งเดนมาร์กทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงลูอิสแห่งสวีเดน สมเด็จพระราชินีอเล็กซานดราแห่งอังกฤษที่ทรงอภิเษกสมรสกับพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด แห่งอังกฤษ พระเจ้าจอร์จที่ หนึ่ง แห่งกรีซที่อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงโอลกาแห่งรัสเซียจักรพรรดินีมารีเยแห่งรัสเซียที่ทรงอภิเษกสมรสกับซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ สาม แห่งรัสเซีย เจ้าหญิงไทล่ามกุฎราชกุมารีแห่งฮันโนเวอร์ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าชายเอ็นอัลกุสมกุฎราชกุมารแห่งฮันโนเวอร์ ซึ่งปัจจุบันดินแดนนี้ตั้งอยู่ในเยอรมันนะคะ และองค์สุดท้องเจ้าชายวันเดอร์มาแห่งเดนมาร์กทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงมารีแห่งออเลงองจากราชวงศ์ของฝรั่งเศสค่ะ พระเจ้าคริสเตียนที่ เก้าเนี่ยทรงปกครองเดนมาร์กเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานถึง สี่สิบสาม ปี ก่อนที่จะสวรรคตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ด้วยพระชนมายุ แปดสิบเจ็ด พรรษาค่ะ